สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ ตั้งอยู่บนถนน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสายหนึ่ง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ โดยอยู่ภายใต้รั้วเดียวกันกับสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ บุคลากรประจำสำนักงานมีดังนี้ นายสมชาย บำรุงบุรี เกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ นางสจี ประชากูล เจ้าพนักงานเขตกิจเกษตรชำนาญงาน รับผิดชอบตำบลนาฝาย และตำบลห้วยต้อน นายนิตศรีโฉม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลหนองไผ่ และตำบลซับสีทอง นางสาวชวิลาวัลย์ พิเศษศักดิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลนาเสียว และตำบลรอบเมือง นายสุวสันต์ ดวงจันทร์โชติ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลโพนทอง และตำบลท่าหินโงม นางสาวทัศยา ตาปราบ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลกุดตุ้ม นายนิธิรัตน์ มัคควาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลลาดใหญ่ และตำบลชีลอง ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพินทรัตน์ ไพรบูลย์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลบุ่งคล้า และตำบลบ้านค่าย นางสาวชนิตา ช่างผัด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลห้วยบง และตำบลโคกสูง นายจิรพล คำอิน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลในเมือง และตำบลหนองนาแซง นางสาวกมลทิพย์ ไหลไผ่ทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลบ้านเล่า นายปิยณัฐ พรประสิทธิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลโนนสำราญ นางสาววลิกา กองจันทร์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน นางสาววลีพัฒน์ เพื่อนสงคราม เจ้าพนักงานธุรการ อำเภอเมืองชัยภูมิ แบ่งเขตพื้นที่การปกครองเป็น สิบเก้า ตำบล สองร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ยี่สิบห้า ชุมชน มีครัวเรือนเกษตรกรจำนวน สองหมื่นแปดพันห้าสิบแปด ครัวเรือน เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก จำนวน สองหมื่นห้า พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง พืชเศรษฐกิจหลักในพื้นที่ได้แก่ ข้าวนาปี มันสำปะหลัง อ้อย ยางพารา สับปะรด ลำไย พืชผัก ถั่วลิสง ไม้ผลต่างๆ อำเภอเมืองชัยภูมิ มีเนื้อที่ทั้งหมด แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดศูนย์สาม ของพื้นที่ทั้งหมด จากข้อมูลเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด แยกเป็นพื้นที่ทำนา สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดห้า ไร่ พื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ไร่ พื้นที่ปลูกอ้อยโรงงาน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดแปด ไร่ พื้นที่ปลูกยางพารา หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสองจุดห้าสอง ไร่ พื้นที่ปลูกสับปะรด ห้าพันหกร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดหก ไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้นและอื่นๆ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ กลุ่มสถาบันเกษตรกรอำเภอเมืองชัยภูมิ มีกลุ่มส่งเสริมอาชีพ ยี่สิบห้า กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร หนึ่งร้อยหกสิบ กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร ยี่สิบสาม กลุ่ม วิสาหกิจชุมชน สามร้อยเอ็ด แห่ง แหล่งหรือศูนย์เรียนรู้และบริการด้านการเกษตร มีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หนึ่ง ศูนย์ และศูนย์เครือข่าย หก ศูนย์ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์จัดการดินและปุ๋ย หก ศูนย์ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล สิบหก ศูนย์ และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สอง ศูนย์ อาสาสมัครเกษตรจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยมีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม ราย รองลงมาคือหมอดินอาสา สองร้อยยี่สิบห้า ราย และอาสาสมัครปศุสัตว์ สี่สิบหก ราย พี่น้องเกษตรกรสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการเกษตรผ่านสื่อออนไลน์ ได้แก่ เฟซบุ๊ก และ YouTube โดยเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่า สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ และ YouTube ชื่อว่า สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ หรือสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์สี่สี่ แปดหนึ่งสองสามแปดศูนย์ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ ยินดีให้บริการพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่เต็มใจและสุดความสามารถ